หรือว่าจนกว่าเราจะได้กำไรมากพอ ที่เราจะถอนนะครับ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กับเกม Lucky God นะฮะ Lucky God เฉยๆนะ Lucky God มันจะมี 2 เกมมี Lucky God Progressive กับ Lucky God นี่แหละ เราก็จะมา bet กันเกมนี้ทุน 500 บาทมาดูกันว่าเกมนี้เป็นยังไง จะได้กำไรจะทำกำไรให้เราได้ไหม ผมก็ bet 9 บาทเลยนะครับ ขออนุญาตใช้เทอร์โบและก็ auto ไปเลยนะ จะได้เร็วหน่อยนะ เนยหนัก 35 บาท มาดูกัน500 บาททุน 9 บาท เฮ้ย bet 9 บาท เฮ้ย ได้วายมาแล้ว โอ้โห เอามันจะหนักไหมมันจะหนักไหมโอ้โห ไม่เท่าไหร่ เบามาก นี่ scatter ก็เป็นหัวมังกรนะ เฮ้ย ไม่ใช่หัวมังกร หัวสิงโต นี่ วายไปอีก2แถว เอาได้อะไรไหม30 บาท เราก็จะ bet ไปเรื่อยๆนะ หมุนไปเรื่อยๆ จนกว่า scatter จะมา 3 อันนะ หรือว่าจนกว่าเราจะได้กำไรมากพอ ที่เราจะถอนนะครับ นี่เลย ไม่ต้องรอ scatter จบก่อน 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 บวกมาแล้วนะฮะเพื่อนๆ เกือบ 1,000 บาท เอาผมตัดเศษนะ 9 บาท เรียบร้อย เอาบวกมาอีก เรียบร้อยเลยครับผม 1,000 บาทถ้วน นี่เท่านี้เลยเพื่อนๆ หาเงินกันง่ายๆ เอาอีกสักหน่อย นี่ตัดเศษออกให้เหลือ 1,500 บาทพอดี เพื่อนๆก็เห็นกันอยู่นะฮะ แป๊บเดียวคลิปไม่มีตัด คือทุน 500 บาทได้มา 1,000 บาทง่ายๆเลย โอ้ มันก็แล้วแต่จังหวะนะฮะ ผมก็จะมาหาเงิน 1 วันผมจะเล่นแค่ 1 ครั้ง ผมก็จะอัดคลิปแล้วก็เอามาให้เพื่อนๆดู นี่ได้เลย 500 บาทแป๊บเดียว ได้เงินกินขนมแล้ววันหนึ่งอ่ะ ไม่เห็นยากเลยนะเล่นสล็อต ก็ ขอตัวไปถอนก่อนนะครับ ทุกๆคนได้เยอะแล้วเราก็ต้องรีบถอน เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ